สวัสดีครับ นี่ก็คือเก่าแล้วครับ ช่องวิถีชีวิตแบบบ้านนอกคอกนาเฮาครับ เกษตรกรทำงานไปนำ เฮ็ดเกษตรไปนำ ตัวนี้เป็นกะหล่ำดอกครับ สวนกะหล่ำดอกกำลังติด พามาเก็บเป็ดคือเก่า เก็บไข่เป็ดคือเก่าครับ ตัวนี้แหนแดงพวกนี้ก็ไว้ให้เป็ดครับ ให้เป็ดให้ไก่กิน ผสมอาหารให้กิน กินดีเด้อครับ แหม สุดสวยร้องแล้ว อยากออกแล้ว สุดสวย สุดสวย ครับ ไป ไปครับ นี่ เก็บไข่ครับ แล้วปล่อยเพิ่นลงน้ำก่อนครับ เก็บไข่ออกแล้วก็เอาอาหารให้กินครับ กากีแคมเบล เป็ดอายุจะเข้า 2 ปีแล้วครับ ประมาณปี 8-9 เดือนครับ 9 เดือน 10 เดือนนี่แหละ มักแฮงได้เล่นน้ำ <laughs> ก็จะพูดถึงการเลี้ยงเป็ดเพื่อเป็นรายได้เสริมก็โอเคครับ หรือว่าทำเป็นอาชีพหลักก็ดี อาชีพหลักก็ต้องลงทุนแหน่ แล้วก็น้ำ ปัจจัยแรกๆ คือน้ำต้องมีครับ น้ำบ่จำเป็นต้องเป็นน้ำสระแบบนี้ก็ได้ครับ เฮ็ดเป็นบ่อปูนก็ได้ เราเปลี่ยนน้ำดูเอา อันนี้ผมว่าเป็ดผมประมาณ 50 ตัว ผมว่าสระผมประมาณเนื้อที่ประมาณงานกว่าๆ น่าจะพอใช้อยู่ครับ กินกะนี่แหละครับ ลูกข้าวหัวเกี่ยวมาให้กินอาหาร เฮาก็หาอาหารเสริมนำ แต่หลักๆ ก็คือหัวอาหาร อาหารเม็ดเพิ่นนั่นล่ะ ถ้าอาหารบ่เพียงพอเพิ่นก็บ่ไข่เด้ครับ ไข่อยู่ก็หน่วยน้อย ไข่บ่ดกนะเขาเอิ้น ปล่อยเพิ่นเล่นน้ำครับ เดี๋ยวเก็บไข่แล้วผมก็จะเอาอาหารมาให้ อาหารก็เฉลี่ย ผมใช้อยู่มื้อหนึ่งประมาณ มื้อละ 5 โล 4 โล 5 โลนี่แหละครับ เฉลี่ยแล้ว ตกเฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่ง 5 ถึง 6 สอบครับ ประมาณเนาะ 5-6 สอบ ต่อเดือน นี่ มา เราจะไปเก็บไข่กันบาด วันนี้จะไข่ให้กี่ลูกเนาะ สุดสวย มีแมวมากวนครับ แมวป่ามาแต่ไสบุนี่ สุดสวยของเราจะไข่กี่ลูกกี่ฟอง นี่ หนึ่งฟอง ก็สิประมาณนี้แหละครับ คอกเพิ่น ผมจะเน้นให้แห้งครับ เอาเฟือง เอาแกลบ เอาฟาง เอาแกลบมาปก มาปู คือหม่องเพิ่นอยู่นี่ต้องแห้งนะครับ มีแต่อาหารส่วนมาก ตัวนี้สิมีข้าวปาย มีปายข้าว มีฮำ แล้วก็มีอาหารเม็ดครับ สามอย่าง แล้วก็นอกนั้นก็เป็นพวกผัก พวกหญ้า เฮามาให้กินเสริมไปครับ นี่ ไข่เพิ่นก็สิประมาณนี้แหละครับ นี่ไข่ เพิ่นจะถมไว้เด้ ก็ต้องหาดีๆ นี่ นี่ ระยะช่วงเวลาเพิ่นจะไข่ก็ช่วงหลังจากประมาณ 4 ทุ่มเป็นต้นไป 5 ทุ่มนี่แหละครับ เพิ่นเริ่มไข่ <coughs> ไข่มาหาแจ้งเลย หา 7-8 โมง 7 โมง เก็บไข่ส่งลูกค้าครับ นี่เห็นบ่ เพิ่นจะถม <laughs> ถมไปดีแฮงเด้ เลี้ยงดีๆ คันมันบ่เห็นนะครับ สิเสี่ยงไว้ดีแฮง เห็นบ่ อยู่นี่น้อยๆ ห้าหน่วยพุ้น หม่องไข่ตั้งกว้างบ่ยอมไข่ ครับ นี่บางคนไข่หลายๆ ครับ นี่ ระยะกะสิ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 39 40 41 42 43 44 45 46 ประมาณ 46 47 หน่วยครับมื้อนี้ ประมาณนั้นแหละครับ ไปส่งลูกค้าเพิ่นมื้อนี้ กับมื้อวานก็ 40 กว่าหน่วยคือกันครับ เป็นสามถาด เพิ่นสั่ง ผมส่งถึงหน้าบ้าน กะละแวกบ้านผมนี่แหละ ละแวกสวน ละแวกฟาร์มผมนี่ ถาดละ 150 บาทครับ ไข่สดๆ อุ่นๆ เลย บ่ได้ค้างคืนเลยเด้ครับ ไข่อยู่นี่ คือตามคิวตามออเดอร์ เฉลี่ยรายรับมันก็สิถืกอยู่ประมาณมื้อละ 200 ครับ หักค่าใช้จ่ายแล้วจะเหลืออยู่ประมาณมื้อละ 200 เพราะว่ามันได้มื้อละสองถาดเนาะ ผมก็ขายไปสองถาดมันก็ได้เงินประมาณ 300 ต่อมื้อเฉลี่ย บัดนี้ <coughs> 100 หักเป็นค่าใช้จ่าย คือค่าอาหารครับ อีก 200 เฮาก็หักเป็นต้น เป็นกำไร ค่ากำไรเฮาเหลือ ประมาณนี้แหละครับ ดีอยู่ครับ มันเลี้ยงง่าย เฮาเฮ็ดงานไปนำ เฮาเลี้ยงไปนำก็ได้ครับ เฮาก็ให้ลูกให้หลานหรือลูกเมียเฮาเก็บให้ก็ได้ครับ ไปส่ง แบบว่าให้แม่บ้านอยู่บ้านเพิ่นเก็บขายก็ได้ครับ อันนี้ผมให้แม่ผมไปขาย เอื้อย พี่สาว นี่พวกนี้จะไข่ยามมื้อเช้าครับ นี่อุ่นๆ นี่ พวกไข่แต่กลางคืนมันสิเย็นครับ 47 ฟอง นี่ ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ตามช่องวิถีชีวิตแบบบ้านๆ เพราะว่าคลิปก็คลิปเรียวๆ ครับ บ่ได้ตัดต่อ บ่มีเอฟเฟกต์ บ่เฮ็ดหยังครับ เอาแบบถ่ายสดๆ เลย ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม มาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ต่อกัน ก็เป็นอาชีพที่ดีอยู่ เป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้เฮา ไคกว่าอยู่ซื่อๆ แล้วก็ง่าย ดูแลง่าย แค่ให้อาหารกับน้ำต้องสะอาดเท่านั้นนะครับ มีสองอย่างหลักๆ วัคซีนผมก็บ่ค่อยได้ให้ปานใดดอก ขอแค่น้ำสะอาดกับมีอาหารให้กิน เพิ่นก็อยู่ได้ครับ เพิ่นเป็นประเภทที่แข็งแรงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ